การเข้มงวดตามมาตรการเนี่ยต้องร่วมมือร่วมใจกันทั้งในแง่ของ ผู้ประกอบการ ในเรื่องของเจ้าของร้านค้าเจ้าของสถานบริการต่างๆนะครับ มีมาตรการ ที่จะต้องลดความเสี่ยงนะครับ ทั้งในแง่ของ การที่รักษาระยะห่าง การที่จะให้มีจำนวนลูกค้าที่ไม่หนาแน่นเกินไปนะครับ ก็ต้องมีความเข้มงวดตรงนั้น รวมถึงการจัดอุปกรณ์จัดเจลล้างมือทั้งหลายนะครับ ส่วนประชาชนนะครับ ก็ยังคงต้อง รักษา มีมาตรการที่เข้มข้นนะครับ เพราะว่าเราต้องบอกว่าเมื่อโรคเป็นโรคที่สามารถแพร่ได้โดยที่ไม่มีอาการนะครับ การป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เสี่ยง คำว่าที่ที่เสี่ยงเนี่ยถ้าหากว่าเรามีแอปพลิเคชันไทยชนะเนี่ยนะครับ จะเข้าไปในพื้นที่นะครับ ก็จะรู้ว่าตรงนั้นคนหนาแน่นเกินไปหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้สแกนทุกๆ ครั้งนะครับ อย่ารู้สึกเบื่อ อย่ารู้สึกเหนื่อยที่จะ ต้องสแกนนะครับ ขอให้ร่วมมือกันทุกคนนะครับ และก็ในเรื่องของการดูแลความสะอาดนะครับ รักษาระยะห่างก็ยังต้องทำต่อไป